ติดตามรับชมพิธีประกาศผลรางวัล SET Awards 2021 ในรูปแบบ Virtual Ceremony ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า ทั้งด้าน Business Excellence และ Sustainability Excellence รับชมสดทาง set.or.th/setawards และ Facebook SET Thailand 3 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการพิเศษ SET Award Inno Talk ครับ เป็นปีที่ 2 แล้วครับที่เรากลับมาพบกันกับรายการที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย จะพาทุกคนไปร่วมรับฟังและติดตามผลงานด้านนวัตกรรมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ในรางวัล Best Innovative Company Awards นะครับหนึ่งในรางวัลสำคัญบนเวที SET Award ประจำปีนี้ครับ ในส่วนของ SET Award ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 18 แล้ว โดยเราได้มีการจัดการมอบรางวัล Best Innovative Company Awards นับจนถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 6 ต่อเนื่องแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วที่เราเริ่มรางวัลนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าอยู่ในยุคที่ Innovation มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับทุกเรื่องรอบๆตัวเราครับ แล้วก็เพิ่มความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นครับในภาคตลาดทุนของบ้านเราเองทั้งบริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ก็ล้วนแล้วแต่หานวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาให้ทั้งสินค้าหรือว่าบริการของตนเองเนี่ยดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราที่เป็นลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน สำหรับการ SET Award ในปีนี้ครับเรามีบริษัทที่นำส่งนวัตกรรมเข้าประกวดมากกว่า 51 บริษัท และตอนนี้เราก็ได้ 14 บริษัทสุดท้ายที่ผ่านเข้าชิงรางวัล Best Innovative Companies Award เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีรายชื่อและผลงานนวัตกรรมตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอณตอนนี้เลยครับ วันนี้นะครับเราจะไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมของบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน กับนวัตกรรมการบูรณาการนวัตกรรมที่อัจฉริยะสำหรับธุรกิจการเกษตรนะครับหรือว่า Smart and Innovative Integration for Agriculture Business นะครับจุดเด่นของตัวนวัตกรรมนี้ก็คือเป็นการเพิ่มผลผลิตข้าวโพดหวานต่อไร่ แล้วก็ลดต้นทุนการเพาะปลูกโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับนอกเหนือจากนั้นยังลดความเสี่ยงในด้านคุณภาพของวัตถุดิบ การคาดการณ์ผลผลิตก็ทำได้อย่างแม่นยำและยังสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตให้สอดคล้องกับแผนการผลิตได้นะครับรวมทั้งเสริมสร้างความรู้ทักษะให้กับเกษตรกร ยกระดับมาตรฐานการเพาะปลูกอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน เราจะไปร่วมพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้กับคุณวีระนพวัฒนาการนะครับผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงิน รวมทั้งคุณพลบบุญถึง ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปของบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนไปติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเราคงจะมาได้พูดคุยกันนะครับกับทางซันสวีทครับนวัตกรรมเรานี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเราตั้งชื่อว่าการบูรณาการนวัตกรรมที่อัจฉริยะสำหรับธุรกิจการเกษตรนะครับเริ่มต้นผมอยากจะให้เล่าที่มาที่ไปของตัวนวัตกรรมนี้ก่อนนะครับคุณวีระเล่าให้เราฟังก่อนครับว่าทำไมเราถึงคิดที่จะพัฒนาอันนี้แล้วนวัตกรรมมันเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับอย่างที่ทราบดีนะครับว่าซันสวีทเนี่ยมีธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับมาเป็นระยะเวลามากกว่า 20 ปี จะเห็นว่าในส่วนของวัตถุดิบที่อยู่ในไร่เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเราที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะว่ามีปริมาณเยอะเกินไป หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะขาดแคลนนะครับรวมไปถึงในเรื่องของคุณภาพ ซึ่งความสม่ำเสมอของคุณภาพก็ไม่ค่อยได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการส่งมอบให้กับลูกค้าก็มีผลกระทบไปด้วยก็เป็นแนวคิดวิธีว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อที่จะมีผลผลิตเนี่ยเข้ามาสู่ในโรงงานสามารถที่จะผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญนะครับว่าเกษตรกรซึ่งเป็นจำนวนเยอะเนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยในโรงงานเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 600-700 ตันนะครับดังนั้นก็เกี่ยวข้องกับเกษตรกรค่อนข้างเยอะจะทำอย่างไรนะครับให้เกษตรกรสามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือซันสวีทก็สามารถที่จะผลิตสินค้าส่งมอบให้กับลูกค้าและสามารถแข่งขันได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับก็จะเป็นในส่วนที่เราคำนึงถึงนะครับคือเป็นที่มาของว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจะมาทำในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ
แล้วตัวนวัตกรรม Smart Farming ของเราล่ะครับรูปแบบวิธีการมันเป็นยังไงครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราต้องมองตั้งแต่ต้นน้ำทีเดียวเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจากการดูในส่วนของสถานที่เรื่องของดินนะครับเนื่องจากว่าเรื่องการปลูกข้าวโพดหวานเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ1ดินต้องเหมาะสมนะครับและสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคงเป็นเรื่องของเรามีแหล่งน้ำหรือเปล่า แล้วมีเพียงพอตลอดทั้งปีไหมเนื่องจากสินค้าเกษตรจะเห็นว่าสินค้าบางตัวจะเป็นฤดูกาลเราเองเรามองดูว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นฤดูกาลเนื่องจากสภาพแวดล้อมบ้านเราสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับก็เป็นที่มาว่าเราจะต้องดูความเหมาะสมนะครับในเรื่องของพื้นที่นะครับเพื่อที่จะสามารถปลูกได้นะครับดังนั้นก็เป็นที่มาว่าเราก็ต้องไปดูว่าในพื้นที่เรามีอะไรที่จะไปพัฒนาต่อเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับอันนี้ก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆอย่างการใช้น้ำเนี่ยเราก็ต้องดูว่าปกติเกษตรกรอาจจะใช้ความรู้สึกนะฮะว่าเช่น7วันให้น้ำ1ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือโดยการวัดความชื้นได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการพ่นยาการดูแลเรื่องคุณภาพต่างๆเนี่ยซึ่งเราพยายามที่จะไปให้องค์ความรู้กับเกษตรกรบางช่วงบางตอนเกษตรกรอาจจะไม่มีเวลานะครับมีงานบุญมีงานอะไรต่างๆเขาอาจจะไม่ได้ไปทำตามระยะเวลาดังนั้นก็เป็นที่มาว่ามีอุปกรณ์ช่วยไหมอย่างเรื่องโดรนเนี่ยกว่าจะเกษตรกรยอมรับในการใช้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการทดลองนะครับมีการพ่นยาและให้เขาดูนะครับอันนี้ก็ถึงจุดหนึ่งเรามีการอบรม คนที่บังคับโดรนด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถใช้ได้อย่างพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยมีมากกว่าเป็นแสนไร่แล้วก็ในพื้นที่ก็มีมากตั้งแต่ภาคเหนือทั้ง8จังหวัดนะครับเราก็จะเลยไปถึงทางภาคกลางตอนบนด้วยนะครับการบริหารในเรื่องของตัวสินค้าที่จะเข้ามาหรือข้าวโพดที่จะเข้ามาเนี่ยแน่นอนเราต้องมีองค์ความรู้แล้วก็ที่สำคัญต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีการพัฒนาถึงขั้นมีแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่จะไปดูในเรื่องของพยากรณ์อากาศนะครับเรื่องปริมาณน้ำฝนไอ้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นที่เรามีการพัฒนากันนะครับแล้วที่สำคัญจะเห็นว่าเรามีการให้ความรู้กับทางผู้ที่สนใจการปลูกข้าวโพดหวานผ่านอย่างกศน.นะครับเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้ต่างๆไปให้อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาเพื่อระยะยาวเนื่องจากว่าคนหนุ่มสาวสมัยใหม่เนี่ยอยากให้ไปทำเกษตรกรเหมือนเก่าไม่ได้แล้วนะครับเราก็เลยมีในเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อที่จะให้มีผลผลิตที่เข้ามาที่มีคุณภาพนะครับตรงตามที่ทางโรงงานต้องการและที่สำคัญที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเราให้องค์ความรู้อย่างเดียวเนี่ยในไร่ไม่พอเรายังมีความจำเป็นที่จะต้องให้เกษตรกรเนี่ยมาเยี่ยมชมในโรงงานนะครับเพื่อไปเห็นว่าผลผลิตที่เข้ามาแบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับที่เราสามารถที่เอาเข้าลายผลิตได้เราก็มีการเรียกว่าใช้เวลากันพอสมควรนะครับ
ครับ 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 ครับก็คือ concept ของเราคือเราพยายามจะควบคุม factor ต่างๆในเรื่องของสินค้าเกษตรที่มันก็มีตั้งแต่ดินน้ำปุ๋ยยาอะไรแบบนี้คือเราพยายาม control ทุกอย่างด้วยการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาควบคุมเพื่อทำให้ผลผลิตออกมาอย่างมีคุณภาพมากที่สุดแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่แน่นอนครับแล้วก็
เราใช้เวลาในการพัฒนานี้นานมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นยังจำวันได้เลยฮะเราใช้วันที่12เดือน12ปี2012ฮะเป็นวันสตาร์ทเลยนะครับ
ครับผมโอ้
ก็ค่อนข้างยาวนาน เนื่องจากว่าเราก็ได้รับผลกระทบอย่างที่เรียนฮะพอเรามีการเริ่มต้นแล้วก็เริ่มมีการศึกษาเป็นจริงเป็นจังแล้วก็นำองค์ความรู้นะครับจากภาคเอกชนหรือแม้แต่ทางภาครัฐที่มีนะครับคือเรามีแปลงทดลอง
ครับ ครับ
ของเราเองนะครับเพื่อให้องค์ความรู้ต่างๆมาลงหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ขยายผลไปยังเกษตรกรที่มีความพร้อมก็ตามจุดต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการจัดงานวันข้าวโพดหวานที่เราเองทุกปีก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีโควิดนะเรามีจัดปีละ2ครั้งนะครับก็เพื่อให้เกษตรกรได้มาเห็นของจริงว่าวิธีการปลูกอย่างไรให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนที่มีการปลูกกับเราเนี่ยก็จะต้องเป็น contract farming นะครับต้องปลูกตามที่มีการตกลงกับเราไว้นะครับดังนั้นการปลูกเข้ามาเพื่อให้มีผลผลิตเข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกๆวันเนี่ยวันละ
ครับ
600-700 ตันเนี่ยเราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมเรื่ององค์ความรู้ต่างๆรวมไปถึงการทำความเข้าใจกับเกษตรกรเนี่ยนานทีเดียวแล้วก็ยังต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องนะในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ
ครับ ครับผมนับตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ใช้เวลาร่วมๆ9ปีแล้วนะครับในการพัฒนานวัตกรรมนี้เราตั้งใจจะต่อยอดตรงนี้ต่อไปยังไงบ้างครับ
ครับผม ส่วนสำคัญตอนนี้ที่เรามองดูก็คือเกษตรกรจะต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นดังนั้นวิธีการที่สำคัญก็คงเป็นเรื่องการทำให้ยิวต่อไร่สูงขึ้นซึ่งอันนี้แน่นอนเราก็มีการพัฒนาร่วมกับเมล็ดพันธุ์เพื่อได้สายพันธุ์ที่เหมาะสมจากเดิมแต่ก่อนเกษตรกรโดยเฉลี่ยเนี่ยต่อไร่ได้ประมาณ
ครับ
1.1 1.2 ตันต่อไร่ขณะนี้เองเริ่มเข้าเป็น2ตันกว่าไร่วิธีการที่เราแนะนำไปหรือมีการเอาใจใส่ที่ดีพอเนี่ยตามองค์ความรู้ที่เราให้บางคนสามารถทำได้ถึง3ตันต่อไร่นะครับทำให้เกษตรกรมีรายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยสามารถดีขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือเราเองมีการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้ามาล่วงหน้าดังนั้นการที่เรามีผลผลิตเข้ามาผลิตอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้เราสามารถส่งมอบให้กับลูกค้านะครับได้ตลอดทั้งปีซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของประเทศเรานะครับเพราะว่าอย่างยุโรปเนี่ยเขาทำเพียงได้แค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ คุณพลบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณวีระเล่าให้เราฟังแล้วถึงตัวนวัตกรรมนี้ถึงที่มาที่ไปเนี่ยนะครับผมอยากจะชวนคุยต่อครับว่าและในส่วนของประโยชน์ล่ะครับเรามองว่าหลังจากเราพัฒนานวัตกรรมนี้มาเนี่ยเรามีประโยชน์หรือว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้างจากนวัตกรรมตรงนี้ครับ
ครับจริงๆในซันสวีทเองเนี่ยมองอยู่ทั้งหมดอยู่3ด้านนะฮะอันแรกเองเนี่ยเป็นประโยชน์กับเราในเรื่องของความสม่ำเสมอในวัตถุดิบนะครับซึ่งถ้าใครรู้เองเนี่ยด้วยการทำธุรกิจข้าวโพดหวานเนี่ยฮะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น season ปลูกได้ช่วงเฉพาะมีนาถึงสิงหาคมแต่พอเราทำเรื่องของนวัตกรรมเข้าไปเนี่ยนะครับเราสามารถปลูกได้ทั้งปีซึ่งตัวนี้เป็นประโยชน์กับเรามากนะครับส่วนถัดมาคงเป็นเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบนะครับที่เมื่อก่อนเองเนี่ยเกษตรกรเนี่ยนะครับเขาพบปัญหาเรื่องโรคแมลงซึ่งเวลาส่งเข้ามาที่โรงงานเราเนี่ยเขาก็จะถูกเขาเรียกว่าการตัดเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะเพราะทางโรงงานเองเนี่ยจะเอาเฉพาะคุณภาพที่ดีนะฮะแต่หลังจากที่เราใช้พวกนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นโดรนในการพ่นยานะครับในการจัดการต่างๆเนี่ยคุณภาพที่เขาส่งมาอยู่
ครับ
100% เนี่ยนะเขาได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อนเองส่งมา 100% เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 60 70 80 ใช่ไหมครับอันนี้เขาได้ถึง
ครับ
100% นะครับ
อืม
ในส่วนสุดท้ายเองที่เห็นนะฮะเรื่องของ cost ต้นทุนต่อไร่ นะครับอย่างที่ทางคุณวีระเรียนนะว่าเมื่อก่อนเกษตรกรปลูกเนี่ย1ไร่ใช้พื้นที่เท่าเดิม
ครับ
ได้ประมาณ1ถึง 1.2 ตัน แต่ถ้าเขามีการดูแลมีการจัดการที่ดีได้ถึง 4 ตันต่อไร่นะฮะดังนั้นการที่เขาใช้พื้นที่เดิมและการจัดการเดิมเนี่ยนะฮะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีเงินเหลือในกระเป๋าเยอะขึ้นนะครับอันนี้เรามองเป็น3ส่วนใหญ่ๆที่ทำให้ธุรกิจทางซันสวีทเองร่วมกับเกษตรกรเนี่ยสามารถดำเนินการตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีได้เลย
อืม ครับ ครับแล้วถ้าประเมินในมิติของ ESG ล่ะครับอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเรามองว่านวัตกรรมของเราได้ตอบโจทย์ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าเราเห็นชัดๆเลยนะฮะครอบครัวที่เกษตรกรเนี่ยอยู่กับเราเนี่ย 20,000 ครอบครัว ซึ่งเป็นการกระจายรายได้สู่สังคม ส่วนที่2เองเนี่ยนะครับทางโรงงานเราก็มีการจ้างแรงงานที่ค่อนข้างใช้แรงงานจำนวนมากพอสมควรนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองดีๆเนี่ยการกระจายรายได้ของเราเนี่ยส่งตรงถึงมือเกษตรกร
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับเราเองเนี่ยเป็นธุรกิจทำข้าวโพดหวานที่ค้าขายกับต่างประเทศเป็นหลัก ซึ่งยอดขายของเรา 80% นะส่งออก ดังนั้นตัวนี้เองเนี่ยเรานำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศเรา
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เราเองโรงงานที่อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ เราพยายามใช้พลังงานอะไรต่างๆจากสิ่งแวดล้อมนะฮะ นวัตกรรมที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Smart Farming ต่างๆนะครับ เรายังใช้พลังงานทางด้าน Biogas Biomass นะครับ แล้วก็ทาง Solar Roof แล้วภายในปีนี้เอง ซึ่งทางผู้บริหารก็ยังให้เรามีการลงทุนในการจัดการก็คือเอา waste เนี่ยนะครับไปทำไบโอแก๊สซึ่งจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในโรงงานลดต้นทุนได้ปีหนึ่งก็20 กว่าล้านนะครับอันนี้ที่เรามองรวมๆนะฮะ
ครับ ครับผมถามถึงบริษัทบ้างครับซันสวีทเองเนี่ยเราก็มีเรื่องของนวัตกรรมอยู่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนอกเหนือจาก Smart Farming เองเราก็ยังใช้นวัตกรรมในด้านอื่นๆอีกเรามีนโยบายหรือว่ากลยุทธ์ยังไงบ้างในการส่งเสริมให้องค์กรของเราขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอะครับ
จริงๆนวัตกรรมเองเนี่ยนะครับเป็น1ใน6นโยบายของบริษัท จริงๆเรามีนโยบายของเราเนี่ยเรามองทางด้าน1นวัตกรรมนะครับตัวที่2เรามองเรื่องของบุคลากรนะฮะตัวที่3เรามองทางด้านคุณภาพ ตัวที่4เรามองทางด้าน supply chain ของเราทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะฮะตัวที่5เราบอกว่าเราจะต้องเป็นบริษัทธรรมาภิบาล
ครับ
ตัวสุดท้ายก็คือเราพยายามเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นการสร้างศูนย์การเรียนรู้นะครับซึ่งในความชัดเจนของนวัตกรรมเราเนี่ยเราค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่าทางผู้บริหารเองเนี่ยให้เราเนี่ยครับมีเขาเรียกว่าเป็น Open Source นะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับภาครัฐหรือเอกชนนะฮะเรามองเลยว่าใครในกลุ่มของเอกชนมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีมีเทคโนโลยีที่ดีเนี่ยเอามาทดลองกับเกษตรกรของเราที่มีอยู่จริง เรามีการทำศูนย์การเรียนรู้ในโรงงานเราเองกับที่ทาง KC Farm นะฮะซึ่งพอมันได้ตัวเขาเรียกว่าได้ตัวที่เป็น demo แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปขยายต่อได้ถ้าใช้นะฮะดังนั้น
ครับ
นโยบายเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาทำให้เกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิตต่อไร่นะครับ
อืมครับ นอกเหนือจากในส่วนของพนักงานหรือว่าบุคลากรของเราเองแล้วเนี่ยครับซันสวีทเราก็ต้องทำงานกับเกษตรกรด้วยแล้วเราใช้วิธีอะไรในการจูงใจให้เกษตรกรเหล่านี้สนใจในเรื่องของการใช้นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้กับเขาครับ
กลุ่มของเกษตรกรของเราเองเนี่ยนะครับในแต่ละปีช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ยเรามีการประชุมเกษตรกรของเราปีหนึ่งก็หลายครั้งนะฮะ
ครับ
เราพยายามสร้างศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ให้กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดหวานจริงๆเนี่ยเข้ามาเยี่ยมที่ฟาร์มเราเรามีการจัดนวัตกรรมทางด้านการเกษตรช่วงแรกๆเนี่ยเกษตรกรก็จะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาไปทดลองใช้จริงในพื้นที่ของเขาเองแล้วมันได้เห็นผลจริงนะฮะจากที่เกษตรกรเนี่ยต้องใช้คนงาน 4-5 คนนะครับในการพ่นยาใน1ไร่เนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่พอเขาเริ่มเอาโดรนเข้าไปใช้ในพื้นที่นะฮะตอนนี้ผมเข้าใจว่าที่เราปลูกเป็น 100,000 กว่าไร่เนี่ยเขาใช้เกือบ 90% ก็มันเกิดการเรียนรู้และก็การทดลองใช้จริงโดยที่ครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะเอากำไรกับทางเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
พยายามให้มีการทำเป็นแชร์ลิงนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นโดรนเนี่ยถ้าเกษตรกรที่เขาเรียกว่ามีพื้นที่น้อยการซื้อโดรนจะไม่คุ้มนะครับดังนั้นเรามีพยายามมีกลุ่มที่แชร์ลิงในเรื่องของโดรนให้กับเกษตรกรใช้
ครับแล้วก็คำนึงถึงต้นทุนเขาด้วยแล้วก็หาวิธีการเพื่อจูงใจให้เขาลองมาใช้เทคโนโลยีแล้วที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็น่าจะได้ผลดีถูกไหมครับทุกคนก็เลย ชื่นชอบแล้วก็เปลี่ยนมาใช้นวัตกรรมมากขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือเรื่องราวของการใช้นวัตกรรมการบูรณาการนวัตกรรมอัจฉริยะสำหรับธุรกิจการเกษตรนะครับหรือว่า
ใช่ครับใช่
Smart and Innovative Integration for Agriculture Business นะครับของทางบริษัท Sunsweet จำกัดมหาชนนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เข้ารอบสุดท้ายนะครับของรางวัลด้านนวัตกรรมประจำ SET Award ประจำปีนี้นะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับทั้งคุณวีระนพวัฒนากรนะครับแล้วก็ทางคุณพันลบบุญถึงนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินและผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับของบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนขอบพระคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ